ถ้าพูดถึงแบรนด์รถมอเตอร์ไซค์นะครับ เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องนึกถึง Honda เป็นแบรนด์แรก และในงาน Motor Expo 2024 ครั้งนี้ เขาก็มีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่หลากหลายรุ่น และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกันครับ คนอีกครั้งครับ อยู่กับผม แอดมินจอห์น Ridebuster วันนี้เราข้ามฝั่งมาอยู่กับฝั่งรถมอเตอร์ไซค์กันบ้าง โดยบูธที่เราอยู่ครับ จะเป็นบูธของ Honda Big Bike นั่นเองนะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยเขามีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่หลากหลายรุ่นด้วยกัน แต่ว่าจะมีอะไรบ้างนั้นตามผมมาครับ สำหรับรถคันแรกสุดนะครับที่ผมจะพาดูก่อนก็จะเป็นในส่วนของ CRF Series นะครับซึ่งในปีนี้เนี่ยในที่สุดครับเขาก็มีการปรับโฉมมาสักทีหลังจากที่ไม่ได้มีการปรับโฉมอะไรมานานน่าจะ 3-4 ปีได้แล้วนะครับโดยสำหรับตัวรถที่มีการปรับโฉมครั้งนี้ครับก็คือนี่เลยครับ CRF 300L รุ่นใหม่นะครับถ้าดูเผินๆเนี่ยคุณอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะรถเนี่ยมันเปลี่ยนแค่เปลือกไหมนะครับบอกเลยว่าจริงๆแล้วเปลือกไม่ได้เปลี่ยนหรอกที่มันเปลี่ยนนะคือเรื่องของชุดสีนะครับตอนนี้เนี่ยชุดสีเนี่ยมีการปรับให้เหมือนกับของ CRF ที่เป็นตัวแข่งมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างลายเนี่ยอะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยรถคันนี้นะครับในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังคงเหมือนเดิมเป็นเครื่องยนต์ 286 ซีซี 27 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 26 นิวตันเมตรเหมือนเดิมแต่ในส่วนของโช้คนะครับเขามีการปรับ damping ใหม่ให้มันมีความหนืดมากยิ่งขึ้นเพื่อที่ว่าเวลาคุณซัดหลุมเร็วๆเนี่ยมันจะได้ไม่ยวบย้วยจนเกินไปนั่นเองนะครับนอกจากนี้ครับเนื่องจากว่าข้อกฎหมายด้วยแหละมั้งนะครับเขาก็เลยมีการเพิ่มในส่วนของระบบ ABS เข้ามาแต่เนื่องจากว่ามันเป็นรถลุยดังนั้นเขาก็เลยใส่ในส่วนของฟังก์ชันการเปิดปิดระบบ ABS มาให้ด้วยนั่นเองนะครับโดยตัวรถคันนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ 155,900 บาทก็ไม่ได้แพงเลยเท่าไหร่หรอกนะครับแต่ถือว่ามาพร้อมกับออปชันที่ทำให้มันเนี่ยน่าใช้มากยิ่งขึ้นแน่นอนครับในเมื่อมี CRF 300L แล้วคู่แฝดของเขาก็ต้องถูกพูดถึงด้วยเช่นกันนั่นคือนี่เลยครับนี่ CRF 300 Rally นะครับตัวนี้เนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเหมือนกับตัว CRF 300L นั่นแหละนะครับก็คือโดยหลักแล้วมันจะมีการเพิ่มในส่วนของระบบ ABS แบบได้เข้ามาแล้วก็มีการเพิ่มในส่วนของตัวโช้คอัพนะครับที่มีการ set up ใหม่แต่สิ่งที่มันพิเศษมากกว่าคู่แฝดของเขาก็คือตอนนี้เนี่ยเขามีการปรับโทนสีใหม่นะครับให้มันเป็นสี tricolor ที่ถามว่าความเปลี่ยนแปลงของมันเนี่ยหล่อขึ้นไหมไอ้สี tricolor เนี่ยผมบอกเลยว่าหล่อมากเพราะว่านี่ครับนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่เราได้เห็นสีนี้กับรถตระกูล CRF ซึ่งเราจะเห็นได้จากนี่ครับโลโก้สีขาวอยู่บนพื้นหลังสีน้ำเงินสีฟ้าแล้วก็สีฟ้าเข้มนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นและนี่ครับผมชอบมากๆเบาะสีน้ำเงินอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นออปชั่นเดียวกันกับ CRF Africa Twin เลยมั้งนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยโดดเด่นมากผมชอบมากจริงๆผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าก่อนที่ผมจะไปซื้อรถสปอร์ตอ่ะจริงๆอ่ะผมอยากได้เจ้า CRF Rally นี่แหละนะครับมันหล่อมันเท่มากๆเลยนะครับก็หวังว่าเราจะมีโอกาสได้ลองขี่จริงสักทีนะซึ่งราคาของเขานะครับจะอยู่ที่ 179,900 บาท ก็อาจจะกระโดดขึ้นมาสักนิดนึง แต่ผมบอกเลยว่ามันคุ้มค่าแน่นอนนะครับ เนื่องจากว่ารถคันนี้เนี่ยมีความพิเศษมากกว่าตัว CRF 300L ตรงที่ว่าสูงกว่า ถังน้ำมันใหญ่กว่า แล้วก็ชุด fairing เต็มกว่านั่นเองนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ถ้าใครน้อยใจว่า CRF 300L เนี่ยไม่หล่อเหรอ มันมีตัวหล่อกว่านั้นครับ นี่เลยครับ H2C Edition นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกเช่นเดิมครับ มาพร้อมกับชุดแต่งพิเศษมากมายนะครับ สิ่งที่คุณจะสามารถเห็นได้นะครับ ก็แน่นอนครับ เรื่องของสติกเกอร์ที่เป็นสติกเกอร์ลายเฉพาะ มีการใส่อกล่างนะครับ หรือว่าตัวกาดกระแทกข้างล่างเข้ามา ใส่ในส่วนของตัว กันกระแทกชุดเฟรมนะครับ แล้วก็จะมีตัวครอบเบรกตรงนี้ แล้วก็จะมีครอบสเตอร์ด้านนู้นด้วย แล้วก็จะมี rack หลังเข้ามาอีก ซึ่งตัวรถคันนี้เนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่ 164,000 กับอีก 400 บาท ซึ่งถ้าใครสนใจผมบอกไว้เลยว่ามันมีจำนวนจำกัดแค่เพียง 500 คันเท่านั้นนะครับ ยังไงก็รีบมาจับจองแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า CRF H2C Edition คันนี้ครับ จากภาพสายลุยจ๋าๆครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับสายลุยนิดๆนะครับ อย่างตระกูล Scrambler นั่นก็คือ Honda CL 500 นะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆอ่ะเขาเพิ่งมีการเปิดตัวใหม่ไปไม่นานนะครับ แต่ความพิเศษของมันก็คือมันมาพร้อมกับชุดสีใหม่ครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจริงๆเขาบอกว่าเป็นสีน้ำตาลนะครับ แต่ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยผมว่ามันแอบจะคล้ายกับสีของ HRV ตัวใหม่อยู่นะ ซึ่งเข้าใจว่าคงอยากจะให้คุณซื้อ ไปจอดคู่กันที่บ้านนั่นเองนะครับ แต่ครั้งนี้ครับสิ่งที่ผมแปลกใจก็คือตอนนี้ครับทาง Honda เนี่ยมีการเอาตัว CL 500 เนี่ยมาตกแต่ง custom หลายแบบเลย มี Cafe Racer มี Scram Edition อะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่งพวกนี้เนี่ยเป็นตัวแต่งที่มีราคาในตารางผ่อนดาวน์ด้วย ใครสนใจก็ลองมาดูกันได้นะครับที่บูธ Honda ครั้งนี้ครับ ตัดมาสู่ฝั่งของรถสปอร์ตนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยแน่นอนครับว่ามันเป็นสายถนัดของผมอยู่แล้วนะครับ กับนี่เลยครับ CBR 600 RR ตัวใหม่ 2025 นะครับ ซึ่งถ้าดูผิวเผินเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น 600 ตัวเดิมที่มีการเปลี่ยนสีเท่านั้นหรือเปล่า ความจริงคือไม่ใช่นะครับ คือไอ้สีอ่ะมันเป็นสีใหม่ก็จริง แล้วถามว่ามันดูหล่อขึ้นไหมมันดูหล่อขึ้นจริง เพราะว่าสีตัวนี้เนี่ยจะเหมือนกับตัว 3R ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ SRC แบบใหม่ การล้อไตลาย tricolor แบบใหม่ อันนี้หล่อขึ้นจริงๆ แต่ถ้าคุณดูดีๆเนี่ย fairing ของมันความเปลี่ยนแปลงอยู่นิดนึง ข้อแรกเลยนะครับ ไอชุดหน้าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเหมือนทุกอย่าง ปีก winglet ตรงนี้เหมือนเดิม ตัวจะงอยตรงด้านหน้าเหมือนเดิมไฟ LED เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือนี่ครับครึ่งล่าง อกล่างของเขามีการเปลี่ยนใหม่ ชุดคีบตรงนี้เนี่ยใหญ่ขึ้น แล้วก็ที่สำคัญนี่มีช่องนากาดักด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครหลายคนคุ้นชินเนี่ยมันจะอยู่ในพวกฝากระโปรงหน้าของ GTR ตอนนี้มาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็น่าจะช่วยระบายอากาศ หรือว่าระบายความร้อนได้ดีเลยทีเดียว ทีนี้ถามว่าแล้วในส่วนของตัวส่วนควบต่างๆ หรือว่าลูกเล่นต่างๆเนี่ยมีความเปลี่ยนแปลงไหม ผมบอกงี้เลยว่าจริง ๆ แล้วรถคันนี้ครับยังคงใช้เครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 600 ซีซีพละกำลังสุด 120 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตร เหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือคราวนี้ครับ Quick Shifter ที่ในตัวก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นของออปชันเสริม แถมให้เฉพาะ 50 คันแรกเท่านั้น คราวนี้ใส่มาให้เลยทุกคันนะครับ shifter up down ใส่มาให้เลย อีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือในส่วนของเซ็นเซอร์ IMU นะครับ คราวนี้ให้มาแบบ 6 แกนนะครับ นั่นหมายความว่าตัวระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Wheelie Control Traction Control ABS หรือว่า Rear Wheel Lift ทั้งหมดทำงานฉลาดขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นออปชันที่น่าจะทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถขี่ได้อย่างมั่นใจมากขึ้น สนุกสนานมากยิ่งขึ้น ถ้าคุณถามว่าราคามันเปลี่ยนแปลงไหม ไม่เปลี่ยน 549,000 บาทเท่าเดิม ซึ่งเป็นราคาที่ส่วนตัวผมเนี่ย 250 R อยู่แล้ว อยากจะขยับขึ้นมามากนะครับ ใครที่สนใจลองมาดูกันได้นะครับ กับตัว CBR 600 RR คันนี้ครับ ถ้ามาในฝั่งของรถน่ารักน่ารักอย่างบ้านคับเฮากันบ้างนะครับ ปีนี้เนี่ยเขามีการเปิดตัวรถใหม่ 2 รุ่นด้วยกันนะครับ รุ่นแรกอยู่กับเราในตอนนี้แล้วนะครับ นั่นก็คือ Monkey Monkey ตัวนี้มีอะไรใหม่ ตัวนี้เป็น Edition พิเศษครับ Retro Ape Edition ความพิเศษของมันเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Emblem ตรงนี้นะครับที่จะเป็นรูปลิง ถังน้ำมันเนี่ยก็มีการแปะตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นสติกเกอร์นะ แต่จริงๆแล้วมันคือการทำสีครับ แล้วก็เคลือบแลกเกอร์ลงไปในตัวถังน้ำมันเลย แล้วก็จะมีสติกเกอร์ที่ตัว swing arm นะครับ ตัวฝาครอบแบตทางข้างเองก็มีการเปลี่ยนใหม่ด้วยนะครับ เพื่อให้มันเข้ากับชุดสีทั้งหมด ซึ่งไอความพิเศษตรงนี้เนี่ยถามว่าราคาแพงขึ้นไหม ไม่ได้แพงขึ้นเลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 109,900 บาทเท่านั้น เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ นั่นก็คือ Dax ตัวใหม่นะครับ ตัวพิเศษ Kubo Edition Kubo Edition เนี่ยมันเป็นเหมือนกับตัวละครตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นในส่วนของ Art Toy นะครับของ Pop Mart เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่ทาง Honda นะครับ collab กับทาง Pop Mart ซึ่งสาย Art Toy เนี่ยน่าจะรู้จักกันดี และความพิเศษของมันเนี่ยก็แน่นอนครับในเรื่องของการติดตั้งพวกชุดแต่งต่างๆเข้าไปนะครับ อย่างสติกเกอร์ตรงนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ที่ส่วนตัวผมเรียกว่ากราฟฟิตี้นะ เฮ้ย มันดูทันสมัยแล้วก็ดูวัยรุ่นดีนะครับ นอกจากในเรื่องของลายตรงนี้ก็จะมีในส่วนของนี่ครับชิ้นครอบแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ก็มีการใส่เพิ่มเข้ามา แล้วก็จะมีกราฟิกตามกระจุกกระจิกตามจุดต่างๆ swing arm ชุดล้อบังโคลนท้ายมีมาให้หมดนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของของแต่งตระกูลคิตาโกะมาด้วยนะครับ นั่นก็คือตัวยึดบังโคลนหน้าชิ้นนี้นั่นเองนะครับ และเพื่อความพิเศษไปมากกว่านั้น เขาไม่ได้มีแค่รถเท่านั้นนะครับที่เป็นของแต่งพิเศษ เขายังมีของ souvenir หรือว่าของพรีเมียมแถมมาให้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกกันน็อก Kubo Edition ตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ hood ครับ ซึ่งผมเป็นคนชอบใส่ hood อยู่แล้ว จริงๆเนี่ยอันเนี้ยก็ค่อนข้างจะถูกใจผมเลยทีเดียว ส่วนตุ๊กตาตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแถมมาให้ไหม แต่ก็เป็นของที่ พอมันอยู่ด้วยกันแล้ว มันช่างเข้ากันกับรถดีจริง ๆ เลยนะครับ โดยราคาของตัวรถคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 119,000 บาทเท่านั้นนะครับ อาจจะดูไม่แพง แต่มันมีจำนวนจำกัดแค่เพียง 300 คันเท่านั้น ดังนั้นใครสนใจรีบไปจับจองโดยด่วนนะครับ ที่งาน Motor Expo 2024 ครั้งนี้ หรือจะลองถามที่คับเฮาส์ใกล้บ้านดูก็ได้ เปิดจองไหม ลองไปถามดูแล้วกันนะครับ ไฮไลท์สุดท้ายครับสำหรับเจ้ารถคันนี้ครับ New Honda CBR 1000 RRR SP ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้เปิดตัวในงานนี้หรอก เพราะว่าเขาเปิดตัวไปแล้วที่งานไทย GP นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้เนี่ยหล่อมากๆนะเพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนหลายจุด ซึ่งที่จริงเนี่ยเราเคยไปทดสอบมาแล้วเอาไว้ ถ้าใครสนใจลองไปดูกันได้นะครับ ในหน้าเพจ Ridebuster ราคาคันนี้ครับอยู่ที่ 1,129,000 บาท ถามว่าแรงไหมแรง แต่ที่แรงยิ่งกว่าคือเครื่องยนต์ครับ เอาเป็นว่าใครสนใจนะครับก็ลองมาดูกันได้นะครับสำหรับตัว CBR 1000 RRR ตัวใหม่ แล้วก็เหล่าน้องๆเขาไม่ว่าจะเป็น CBR 600 RR นะครับหรือในส่วนของ CRF สนใจมาดูกันได้นะครับที่บูธ Honda ในงาน Motor Expo 2024 ส่วนในวันนี้ผมอยากจะพูดจริงๆว่าขออนุญาตขี่รถคันนี้กลับบ้านไปก่อน แต่คงพูดไม่ได้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ